ที่ดิน 5,000 กว่าไร่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่มีการแย้งกันมาเรื่องขอบเขตที่ดินสอบแนวเขตออกมาชัดเจนแล้วอธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจเพิกถอนโฉนดเขากระโดง
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินของหลวงเป็นที่ดินที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ต้องถูกประกาศยกเลิกขีดค่าออกจากสารบบต้องเป็นที่ดินของรัฐที่ดินที่เป็นที่ถูกกล่าวขานที่มาทำสนามฟุตบอลมาทำสนามรถแข่งอะไรต่างๆซึ่งอยู่ตรงกลางของที่ดินแปลงนี้เลยทั้งหมดเนี่ยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันไม่มีเหตุที่จะให้เอกชนที่เข้ามายึดครองในที่ดินของรัฐและจะมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเอง
เรื่องที่ดินเขากระโดงผมคงไม่ย้อนหลังไปมากนักนะครับ เอาเป็นว่าที่ดิน 5,000 กว่าไร่ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นั้น ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ได้พิพากษาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่า ที่ดินแปลงดังกล่าว เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อศาลฎีกาพิพากษาแล้วทางการรถไฟก็ได้ทำหนังสือ ถึงกรมที่ดิน เพื่อให้ทำการเพิกถอนโฉนดที่ดิน ในขณะนั้นปรากฏว่ากรมที่ดินเพิกเฉยไม่ดำเนินการตามคำพิพากษาของศาล ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ทำการฟ้องกรมที่ดิน โดยไปฟ้องที่ศาลปกครองกลางนะครับ เพื่อให้กรมที่ดินเพิกถอน โฉนดตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ก็ปรากฏว่า ศาลปกครองกลางก็ได้พิพากษาว่า ให้เพิกถอนโฉนด ตามคำพิพากษา ของศาลฎีกา นะครับ ส่วนไหนที่ไม่มีปัญหาเลยเรื่องขอบเขต ก็ให้เพิกถอนตาม ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 วรรค 8 ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ มีการแย้งกันมาเรื่องขอบเขตที่ดิน ข้างนอกนะครับเมื่อมีปัญหาอย่างนี้ท้ายของคำพิพากษาของศาลปกครอง ก็มีคำสั่งว่า ให้ อำนาจอธิบดีกรมที่ดิน ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1ชุด ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 วรรค 2นะครับให้คณะกรรมการชุดนี้มีอำนาจหน้าที่ในการ ร่วมกับการรถไฟเพื่อสอบเขตที่ไม่ชัดเจนให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็จะได้เพิกถอนตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ก็ปรากฏว่าในเวลานั้นอธิบดีกรมที่ดินก็ได้ตั้ง คณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมานะครับ แทนที่คณะกรรมการชุดนี้จะทำให้ครบตามลำดับตามคำสั่งของศาลฎีกา นะครับคือต้องไปสอบเขตให้ละเอียด ปรากฏว่าตามรายงานไม่มีการสอบเขตเลยนะครับแถมมีคำสั่งว่า ให้ยุติเรื่อง ด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับ อธิบดีกรมที่ดินก็เห็นชอบตาม มติของคณะกรรมการชุดนั้นนะครับ หลังจากนั้นครับ ก็เป็นที่ พูดถึงกันมาก มีพี่น้องทั้งประเทศไทยนะครับเขาบอกว่าทำไมกรมที่ดิน ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ศาลฎีกา นอกจากไม่ปฏิบัติตามแล้วตัดสินตรงข้าม ค้านสายตาชาวไทยทั้งประเทศ ค้าน ผู้พิพากษาทั้งประเทศ เมื่อผมได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผมได้ รับโอกาสจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ผมมากำกับดูแลกรมที่ดิน นะครับ ผมก็ได้รับหนังสือร้องเรียนเกือบทุกวัน นะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรกับที่ดินเขากระโดงนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็ได้ตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อตรวจสอบ ว่าคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดิน ถูกต้องหรือไม่ นะครับ ก็ผลสรุปของคณะกรรมการสรุปว่า คณะกรรมการชุดที่ตั้งชุดนั้นนะครับ6ตามมาตรา61วรรค2ไม่ได้ทำตามกระบวนการที่ครบถ้วน เพราะคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเลยไม่ชอบ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มว่า ระหว่างกรมที่ดินกับการรถไฟ ได้สอบเขตที่ดินแปลงนี้ แล้วหรือไม่ ก็ผลปรากฏว่าในปี 67 ทางกรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันสอบแนวเขตออกมาชัดเจนแล้ว นะครับดังภาพนี้ครับ ได้ตรวจสอบออกมาชัดเจนร่วมกันแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ จึงสรุปได้ว่า อธิบดีกรมที่ดิน มีอำนาจเพิกถอนโฉนดเขากระโดง ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 วรรค 8 ได้เลยครับขอบคุณครับ
อยากให้คณะกรรมการได้ นำภาพถ่ายและผลสรุปที่คุย เรียนเสนอให้สื่อมวลชนได้รับทราบเชิญครับ
ครับ เชิญครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคณะกรรมการตามที่ท่านรัฐมนตรีได้แต่งตั้งขึ้น นะครับได้ประมวลจาก ข้อมูลเอกสารและคำชี้แจงต่างๆนั้นนะครับ คณะกรรมการได้ประชุมร่วมกัน นะครับพิจารณาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง นะครับ จึงได้มีความเห็นว่านะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 842-876/2560 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8027/2561 คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 หมายเลขคดีเลขแดงที่ 1112/2563 และคำพิพากษาศาลปกครองกลางคดีหมายเลขแดงที่ 548/2566 ศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ว่าที่ดินพิพาทในคดีเป็นที่ดินของรัฐและเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นที่ดินรถไฟที่มีไว้ใช้ในราชการตามพระราชบัญญัติจัดวางการรถไฟและทางหลวงพุทธศักราช 2464 มาตรา 3 วงเล็บ 2 วงเล็บ 11 และได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 6 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 โดยมีขอบเขตพื้นที่ตามพระราชกฤษฎีกาและแผนที่แสดงเขตที่ดินเพื่อสร้างทางรถไฟและเพื่อจัดหาแหล่งวัสดุมาใช้ในการก่อสร้างทางรถไฟและลำเลียงหินซึ่งได้จัดทำขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2465 กรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงต้องผูกพันและมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล เนื่องจากมีหน้าที่และอำนาจในการคุ้มครองสิทธิในที่ดินของบุคคลและการจัดการที่ดินของรัฐ รวมทั้งดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. 2545 มาตรา 30 และมาตรา 31 วงเล็บ 5 ประกอบกับกฎ กระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยพ.ศ. 2557 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารและการแผ่นดินพ.ศ. 2534 มาตรา 32 พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพ.ศ. 2497 มาตรา 10 และประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 8 ดังนั้นกรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินจึงมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล โดยการตรวจสอบและเพิกถอนโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินซึ่งออกให้ในที่ดินของรัฐซึ่งตนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติและแก้ไข คำสั่งทางปกครองตามคำพิพากษาของศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาค 3 และศาลปกครองกลางในคดีถึงที่สุดแล้ว นะครับผมขออนุญาตให้ทางผอ.ไกรศรีนะครับได้อธิบายเรื่องว่าแผนที่ที่ดินได้มาอย่างไรนะครับให้ทางท่านสื่อมวลชนได้ ชมนะครับเชิญท่านผอ.ไกรศรีครับ
เชิญครับ
ครับเรียนท่านรัฐมนตรีครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการแล้วก็ท่านสื่อมวลชนครับ ผมจะอธิบายไทม์ไลน์ของที่ดินการรถไฟนะครับว่า มีที่มาที่ไปอย่างไรจนถึงปัจจุบันรวมไปถึง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราได้ข้อเท็จจริงจาก กรมที่ดินแล้วก็ทางการรถไฟเราได้เชิญเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็สรุปได้ข้อเท็จจริงตามที่จะนำเสนอดังนี้นะครับ แผนภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนี่คือ ขอบเขตที่ดินการรถไฟตั้งแต่ ปี 2465 นะครับเป็นแผนที่ ประกอบนะครับของการจัดซื้อที่ดินในขณะนั้นตามพระราชกฤษฎีกาจัดซื้อที่ดิน 2464 นะครับแล้วก็แผนที่นี้จัดทำเสร็จภายในปี 2465 นะครับได้กำหนดแนวเขต ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ 375 ไปเนี่ยว่า เป็นขอบเขตที่ดินที่ย่อยศิลานั่นเองหมายถึงว่า จะเป็นทางรถไฟที่ไป นำศิลามาทำทางรถไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งการรถไฟได้อ้างว่าได้นำหลักฐานที่ท่านเห็นเนี่ยใช้ในชั้นศาลมาตลอดนะครับจน ศาลฎีการวมถึงศาลอุทธรณ์ภาค 3เนี่ยได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับ ว่าเป็นที่ดินของการรถไฟรวมไปถึงแผนที่แผ่นนี้นะครับก็คือ การรถไฟอ้างว่าได้ใช้ข้อมูลแผนที่สองแผ่นนี้นะครับ ใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลที่จะแสดงขอบเขตของการรถไฟทั้งหมด นะครับแผนที่นี้เป็นแผนที่ของแผนที่ภูมิประเทศกรมแผนที่ทหารจัดทำขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2465 นะครับซึ่งเป็นปีเดียวกันกับ ที่มีการจัดทำแผนที่ขอบเขตในขณะนั้นนะครับก็ให้เห็นแนวเขตเส้นทางทั้งหมด ซึ่งต่อมานะครับ เนื่องจากแผนที่ในยุคนั้นเนี่ย มันยังไม่มีความก็เรียกว่าใช้เครื่องมือที่ยังไม่ทันสมัยเป็นเพียงผังประกอบเพราะนั้นการที่จะถ่ายทอด ขอบเขตที่ชัดเจนได้นะครับต้องมีการถ่ายทอด มาเป็นปัจจุบันให้ได้นะครับ ซึ่งในขณะปี 2539 นะครับมี กรณีของการแก้ปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐนะครับ โดยของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีการจัดทำมีการถ่ายทอดแนวเขตที่ดินการรถไฟเนี่ยเมื่อปี 2539 ให้เป็นปัจจุบันนะครับก็ปรากฏภาพที่ท่านเห็นด้านบนนะครับเป็นขอบเขต พื้นที่สีแดง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขอโทษนะครับเป็นขอบเขตพื้นที่สีเขียวที่ท่านเห็นนะครับ ซึ่งขอบเขตนี้ก็เป็นการถ่ายทอดแล้วก็นำไปใช้ในชั้นศาลด้วยนะครับให้เห็นว่า เมื่อถ่ายทอดมาในข้อมูลปัจจุบันแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง คำพิพากษาศาลฎีการวมถึงศาลอุทธรณ์เนี่ยก็นำขอบเขตนี้ในการพิจารณาคดีทั้งหมด แล้วก็เป็นเหตุให้การรถไฟเนี่ยชนะคดีนะครับแล้วก็ มีการ อ้างอิงแนวเขตนี้ เป็นว่าเป็นขอบเขตที่ดินการรถไฟตั้งแต่นั้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางการรถไฟเองก็ได้นำคำพิพากษาเหล่านี้ไปเสนอให้ทางกรมที่ดินเนี่ยพิจารณาเพิกถอน แปลงที่โฉนดที่ดินที่ออกในขอบเขตพื้นที่สีเขียวทั้งหมดนะครับรวมแล้วประมาณเกือบ900แปลงนะครับ แต่กรมที่ดินก็ ยัง เพิกเฉยนะครับไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการเพราะนั้นทางการรถไฟก็เลยไปฟ้องที่ศาลปกครองกลางนะครับ ศาลปกครองกลางก็ได้มี การตัดสินแล้วนะครับว่าให้ทางกรมที่ดินเนี่ย นะครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตามมาตรา 61 เนี่ยแล้วก็ ใช้อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเนี่ย แสวงหาข้อเท็จจริงให้ได้ที่สุดนะครับโดยเมื่อปี 67 ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมรังวัดระหว่างการรถไฟนะครับกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงาน ที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรังวัดขอบเขต ที่ท่านเห็นนี้ออกมานะครับซึ่งขอบเขตนี้ทางการรถไฟก็อ้างว่าเป็นการถ่ายทอดขอบเขตมาจาก แผนที่ สมัยปี 2465 นั่นเองนะครับซึ่งการรถไฟจะยึดถือขอบเขตนี้เป็นหลักนะครับ สุดท้ายเมื่อนำมา ซ้อนทับกับภาพปัจจุบันนะครับก็จะเห็นได้ว่า ในพื้นที่ขอบเขตสีแดงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่การรถไฟที่มีการรังวัดสอบเขตและมีการรับรองเป็นที่ยุติแล้ว นะครับเป็นขอบเขตสีแดงอันนี้ นะครับซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยก็ได้พิจารณาแล้วว่า ก็จะส่ง ข้อเท็จจริงเหล่านี้นะครับให้ทางกรมที่ดินพิจารณาต่อ นะครับก็ให้ท่านรัฐมนตรีเป็นข้อมูลในการพิจารณาต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่า ข้อมูลแนวเขตเรื่อง ความไม่ชัดเจนของแผนที่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นที่ยุติแล้ว นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดที่คณะกรรมการรวบรวมมาครับ
ผมขออนุญาตกล่าวโดยสรุปนะครับ เราได้รับการร้องเรียนในเรื่องเขากระโดงนะครับแล้วสื่อมวลชนก็เปิดประเด็นในการพิจารณาว่าได้มีการดำเนินการโดยชอบไหม ในเรื่องของการที่มีการขัดกับสิ่งที่ศาลปกครอง แล้วก็ศาลฎีกานะครับอาญาได้มีการสรุปแล้วก็ตัดสินไปแล้วว่าที่ดินนี้เป็นของการรถไฟตอนนี้เรื่องของการบังคับใช้เนี่ยคือผมอยากกราบเรียนว่า แผนที่แรกที่เขาให้ดูเมื่อตะกี้นี้แผนที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นแผนที่ที่ในช่วงที่ได้รับพระราชทานโปรดเกล้านะครับจากในหลวงรัชกาลที่5นะครับได้มอบให้ ที่ดินนี้เป็นที่ดินของหลวงมอบให้การรถไฟและเพื่อจะใช้ พื้นที่ที่มีหินแกรนิตต่างๆหรืออะไรเอามาใช้ในการตัดทางรถไฟอันนี้คืออันที่หนึ่ง เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินของหลวงเป็นที่ดินที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับการรถไฟนะครับจึงเป็นที่ดินของหลวงโดยแท้เป็นที่ดินของรัฐนะครับอันที่สองเนี่ยตอนต่อจากนั้นมาประมาณปี 2465 นะครับก็มีกฤษฎีกาออกสมัยรัชกาลที่6นะครับสมัยรัชกาลที่6ท่านก็ได้ออกเอกสารสิทธิ์ที่เป็นกฤษฎีกานะครับเรื่องนี้แล้วก็ได้ออกอันนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายที่ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีการดำเนินการมา หนักในอดีตแล้วก็มีการมีตอนที่ได้ที่ดินแปลงนี้มาแล้วการรถไฟเข้าไปดำเนินการเนี่ยมีชาวบ้านอยู่18ครอบครัวที่ยังครอบครองตรงนี้อยู่ ได้มีการไปซื้อการรถไฟได้ไปซื้อที่ดินแปลงนี้จากชาวบ้านทั้ง18ครอบครัวกลับมาเป็นที่ดินของรัฐเพราะฉะนั้นถ้าจากการพิสูจน์ตั้งแต่ในอดีตเนี่ย ที่ดินที่มีการครอบครองจากชาวบ้าน18เนี่ยได้ขายให้การรถไฟกลับมาเพราะฉะนั้นที่ดินทั้งหมดเป็นของการรถไฟโดยชอบทั้งหมดนะครับตามกระบวนกฎหมายตามสิ่งที่พระราชทานมาและตามที่เราได้ดำเนินการในการจัดการทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ย เมื่อพิสูจน์ว่าเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยมันไม่อาจจะมีที่ดินแปลงไหนที่จะสามารถมาเป็นเจ้าของในพื้นที่ที่ท่านพระราชทานให้กับการรถไฟ นะครับเพราะฉะนั้นโดยกระบวนการกฎหมายเนี่ยไอ้ที่ดินต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องถูกประกาศยกเลิกขีดค่าออกจากสารบบต้องเป็นที่ดินของรัฐอันนี้คือพื้นฐานที่สำคัญนี่หลังจากที่มีการดำเนินการและมีการฟ้องร้องกันและมีการเข้ามาของ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่เป็นที่ดินที่เป็นที่ถูกกล่าวขานที่มาทำสนามฟุตบอลมาทำสนามรถแข่งอะไรต่างๆซึ่งอยู่ตรงกลางของที่ดินแปลงนี้เลยทั้งหมดเนี่ยนะครับจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันไม่มีเหตุที่จะให้ เอกชนที่เข้ามายึดครองในที่ดินของรัฐและจะมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสืบสวนสอบสวนมาแล้วเนี่ยได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพิจารณาก็มีทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรมแผนที่กับการแผนที่นะครับจากแผนที่ดินจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับจากสำนักอัยการสูงสุดนะครับหลายส่วนแล้วก็ได้สอบถามไปผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสรุปออกมาคิดว่าก็ยังไงก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินของรัฐแล้วศาลได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วชัดเจนว่ายอมรับก็คือมีการทำแผนที่ที่ดินอย่างที่กล่าวมานะครับเพราะนั้นศาลตัดสินบอกว่าอันนี้เป็นของรัฐต้องคืนให้รัฐนะครับแล้วก็ดำเนินการไปดำเนินการให้ชัดเจน นะครับก็มีปัญหาอยู่ที่มีอ้างกันว่าที่ดินมันไม่ชัดเจนไม่รู้จะครอบคลุมตรงไหนแต่ได้มีการทำเมื่อปี 2567 เนี่ยทางการรถไฟก็ได้ทำแผนที่ของตัวเองที่ชัดเจนกรมที่ดินก็ได้ทำมาแล้วแล้วก็ได้ยอมรับกันแล้วทั้งคู่แล้วก็มีการสอบสวนไต่สวนก็มีการยอมรับว่าได้มีการทำแล้วเอามาเทียบกันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากแผนที่ปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นที่ดินตรงกลางทั้งหมด ตามกฎหมาย มาตรา206มาตรา61วรรค8นะครับกรมที่ดินมีอำนาจเพิกถอนได้ทันทีเพราะนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเข้ามาดำเนินการสามารถ เพิกถอนที่ดินที่อยู่ตรงกลางทั้งหมด เพราะนั้นที่ดินเหล่านี้ตกเป็นของรัฐนะครับเราจะดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปส่วนที่ดินชายขอบซึ่งอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเพราะที่ดินทั้งสองแปลงเปรียบเทียบกันและทับซ้อนก็มีความชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นทั้งหมดโดยส่วนรวมก็จะมีขอบบ้างอะไรบ้างนั้นก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ ถ้าเป็นเอกชนรายใดก็ต้องมีการดำเนินการต่อจากนั้นนะครับเอาให้ชัดเจนตามขอบของที่ดินซึ่งทั้ง3แปลงที่เปลี่ยนที่ได้แจ้งมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นที่ดิน3แปลงที่ถูกนำมาอ้างอิงในที่ประชุมศาลปกครองและศาลฎีกาแล้วก็รับเป็นที่ดินที่ใช้พิจารณาในการ พิสูจน์ทราบว่าเป็นที่ดินของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ที่ทางท่านรัฐมนตรีช่วยซึ่งได้รับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็ทางท่านปลัดก็ได้ช่วยดำเนินการแล้วก็สามารถเป็นข้อยุติได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็จะดำเนินการไปตามกฎหมายทั้งหมดแล้วก็ทำตามที่ศาลฎีกา และก็ศาลปกครองดำเนินการให้เป็นตรงนี้เป็นที่ชัดเจนก็เป็นหน้าที่ของกรมที่ดินดำเนินการแล้วก็ทางการรถไฟดำเนินการให้จบสิ้น นะครับแล้วก็ ท่านอธิบดีที่ดินเนี่ยเมื่อวานท่านก็ได้ยื่นใบลาออกไม่ใช่ยื่นใบลาออกยื่นใบขอย้ายนะครับออกจากกรมที่ดินเพื่อให้สามารถพิจารณาต่างๆได้อย่างชัดเจนไม่ต้องคำนึงถึงว่าท่านก็เป็นคนกลางที่มีส่วนได้เสียท่านก็ได้ยื่นใบลาออกไม่ใช่ใบลาออกยื่นใบ <laughs> จะให้ลาออกเลยก็ยื่นใบที่ สามารถขออนุญาตย้ายเดี๋ยวทางท่านปลัดก็จะดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎต่อไปครับ